ผมพามาดู Celsius หน่อยนะครับ Celsius ล่าสุดก็ตกลงกันได้เรียบร้อยนะครับ จากการประมูลกันตลกคนที่ประมูลชนะก็คือ Fahrenheit นะฮะ Fahrenheit จะเป็นคนที่ได้ประมูลไปครั้งนี้นะ ประกาศออกมาบนเว็บไซต์อย่างเป็นทางการนี่แถลงการนะครับ ขออนุญาตสรุปให้ฟังนะ ถ้าไปอ่านเองเนี่ยตายแน่นอนนะฮะ เนี่ยอ่านเองจะเป็น พี ดี เอฟ แบบนี้นะครับ เมื่อเช้าผมนั่งอ่านผมสารภาพว่าผมมึนนะ ผมอ่านไปได้สองหน้าเสร็จผมบอกว่า กูไม่ใช่ทางนี้ละ เนี่ยพูดกับตัวเองนะ โชคดี โชคดีแล้วที่กูไม่เรียนกฎหมายนะ <laughs> คือ อ่านแล้วก็แบบรู้สึกว่ามันแปลได้แหละ แต่ว่ามันรู้สึกไม่ชอบนะ รู้สึกแบบ <chuckles> มันต้องตีความ มันต้องเล่นภาษา มันต้องเป๊ะๆอ่านพวกนี้ อ่านพวกภาษากฎหมายแล้วผมมึนๆนะ ยิ่งคำสั่งศาลเนี่ยมัน ค่อนข้างวนๆวกๆนะ เอาเป็นว่าอ่ะในความรู้สึกผมแล้วกันนะ สำหรับทนายหลายๆท่านก็ ต้องขอโทษด้วยนะ <laughs> บางคนชอบก็ชอบนะฮะ แต่ผมเนี่ยอ่านแล้วมึนตลอดเลยนะฮะ อ่ะดูต่อ ก็ Celsius นะครับ ประกาศเรียบร้อย announce Fahrenheit นะจะเป็น winner bidder นะครับ ก็คือผู้ชนะการประมูลนะครับ ที่จะเข้า manage new entity นะ to be owned by Celsius creditor โอ้ น่าสนใจ ในที่สุด Celsius นะครับ ฟ้องร้องกันมานาน แล้วก็เข้ามาถึงจุดนี้แล้วนะครับ เอ่อ หลังจากการประกาศ Chapter สิบเอ็ด เท้าความนิดนึงนะครับ เมื่อปีที่แล้ว ประกาศ Chapter สิบเอ็ด ก็จะมีการพิทักษ์ทรัพย์ พิทักษ์ทรัพย์ในที่นี้คือศาลก็จะสั่งคุ้มครอง แล้วก็ทรัพย์เนี่ยห้ามขยับเขยื้อนไปไหนมาไหนนะครับ งั้นเพื่อนๆที่ติด Celsius อยู่ วันนี้คุณมีแสงสว่างในปลายอุโมงค์อยู่พอสมควรนะครับ เอ่อ หลังจากโดนพิทักษ์ทรัพย์เนี่ยเขาก็ต้องมีการตั้งกลุ่มคณะกรรมการ creditor หรือ Board of Creditor คือเจ้าหนี้ แต่ต้องเป็นเจ้าหนี้ที่รายใหญ่ๆหน่อยนะ ถึงจะอยู่ในบอร์ดได้ ไอ้เจ้าหนี้อย่างพวกเราเนี่ย เล็กนะ เข้าไปไม่ได้หรอก ใหญ่ๆ ก็จะเข้าไปรวมตัวกัน แล้วก็ตั้งกันเป็น Board of Creditor บริหารจัดการ Board of Creditor เนี่ยเป็นเจ้าของเป็นตัวแทนของผู้เสียหายทั้งหมด เพื่อจะเจรจาต่อรองไอ้เงินก้อนนั้นนะที่ยังเหลืออยู่ในเซลใน Celsius Celsius ยังเหลือเงินอยู่นะครับ ทีนี้ไอ้เงินส่วนนี้เนี่ย เอ่อ Board of Creditor ก็เป็นแค่ creditor เนาะก็ไม่มีคนมาเขาเรียกว่าอะไรบริหารจัดการ asset ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยต้องมีความจำเป็นต้องหาบุคคลภายนอก third party มาบริหารจัดการ asset ตรงนี้นะครับ asset ตรงนี้งั้นบุคคลภายนอกที่ว่าก็คือคนนี้แหละ Fahrenheit นะครับ การคัดเลือกจะใช้การ bidding ก็คือการประมูล Fahrenheit ประมูลชนะแล้วนะครับ โดยหลังจากนี้ Fahrenheit จะเข้ามา บริหารจัดการ asset ก้อนนี้แล้วนะภายใต้ entity ใหม่เนี่ยเห็นไหม manage new entity แถวบ้านเรียก ตั้งบริษัทใหม่ ที่ไม่ใช่ Celsius อันเดิมนะ บริษัทใหม่ entity ใหม่ อาจจะชื่อใหม่หรือชื่อเดิมก็ไม่รู้นะ ชื่อเดิมแล้วบวกไปหน่อยก็ตามอาจจะเป็น Celsius Plus อะไรเงี้ยนะ ก็เป็น entity ใหม่ที่อยู่ภายใต้การโอนนะ ครอบครองโดยถูกเจ้าของโดย Board of Creditor เนี่ย ไอ้ creditor ของ Celsius ทั้งหมดเนี่ยเป็นเจ้าของบริษัทนี้ แล้วว่าจ้าง Fahrenheit มาช่วย manage asset ต้องหาคนมีประสบการณ์มา manage asset นะครับ โดยที่ Fahrenheit จะได้ค่า fee เป็นการตอบแทนนะค่า fee ของการมาค่าธรรมเนียมแหละในการเนี่ยเห็นไหม managing fee นะ management fee ที่จะ pay to Fahrenheit นะครับ อันนี้ก็เอามาอ่านให้ฟังนะ management fee นะตรงนี้อืมเผื่อท่านใดไม่ไม่เห็นนะ อันนี้จะได้พอเข้าใจ อ่ะ get ไหม get ไหม get ไหมงั้นก็ถือว่าเป็นข่าวดีแล้วกันนะครับ ที่มันไปเฟสที่สองแล้วนะ หลังจากรอเพลินๆมาสักพักหนึ่งเนี่ยไปเฟสสองผมบอกแล้วกระบวนการศาลพวกนี้นาน เฟสสองเสร็จปั๊บคราวนี้ก็จะเริ่มมีการพูดคุยนะเพราะมันมันมัน move เงินมาบริษัทใหม่แล้วไง พูดคุยว่าจะเอาเงินก้อนนี้ไปทำอะไร จะคืน creditor กี่ส่วนอะไรยังไง เตรียมพร้อมนะติดตามอย่างใกล้ชิดถ้ามีคนมาคืนก็จะได้จบจบมันไปสักทีนะครับ ผมได้ข่าวว่า Voyager เนี่ยก็มีเปิดให้คืนแล้วนี่ใช่ไหมเออเพื่อนๆที่เล่น Voyager อยู่โดยเฉพาะอย่างยิ่งเพื่อนๆที่อยู่ในอเมริกานะเล่น Voyager อยู่เอ่อเหมือนผมได้ข่าวว่าเขาให้คืนหนึ่งส่วนสามนะ คุณไปเช็คดีๆนะ ระวังนะ ก็ไปดูหน่อยถ้าคุณพลาดเดี๋ยวคุณจะไม่ได้ตังค์ถ้าคุณติดเหรียญอะไรก็ตามเนี่ยในนั้นน่ะเอ่อหนึ่ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะเขาให้หนึ่งส่วนสามคุณคืนนะครับ อีกสองส่วนสามไม่ให้นะ ก็ได้คืนก็ดีกว่าได้ไม่ได้คืนนะ ไปเช็คข่าวดีๆนะ คุณเข้าไปดูนะว่ามันเอาเคลมออกได้ยังหลายคนเริ่มมาบอกผมว่าเอาออกได้แล้วนะฮะ ประมาณนั้น ประมาณสักหนึ่งส่วนสามนะ ไม่ใช่สองส่วนสามส่วนเหรียญไหนเอาออกได้เอาออกมาให้หมดเลยนะฮะ อย่าไปเก็บไว้อย่างนั้นเลยนะครับ อันตรายนะฮะ แล้วก็ไม่รู้ว่าโควต้าที่เขาให้เคลมออกมันจะหมดเมื่อไหร่นะครับ Celsius เองก็เช่นเดียวกัน มันอาจจะเกิดขึ้นในไม่ช้า แล้วถ้าเกิดเดี๋ยวผมจะมาแจ้งข่าวแล้วเพื่อนๆรีบๆไปเอาออกนะครับ เพราะว่ากลัวนะ กลัวมีปัญหาเช่นเดียวกันนะ อืม